กลับเข้าสู่ช่วงนี้กับคู่ชิงคู่แชมป์นะครับพาคุณผู้ชมมาดูภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้านี้กันบ้างนะครับไปดูกันที่ตลาด TFEX กันก่อนครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมกันกับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเช้านี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาด TFEX ยังไงดีครับ
เอ่อก็ยังเป็น TFEX เราเราเป็น short มาตลอดนะครับ
ครับ
เมื่อวานเราก็เป็น short นะฮะเป็นเด้ง short แถวเก้าห้าหกนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ลงมานะฮะยังยังเป็น short อยู่นะครับ ดังนั้นตลาดจะเป็นลงอยู่นะครับ
อืม
เอ่อวันนี้ก็ แนวรับอยู่ที่เก้าสี่หนึ่งนะฮะ
ครับ
เก้าสี่หนึ่งฮะตลาดถือว่าหลุดลงมานะครับ
ครับ
เราเรายังคงคงเป็นแนวรับหลักอยู่ที่เก้าสองห้าบวกลบนะฮะ เรายังดูลงอยู่นะฮะ
เก้า ครับ
เก้าสองห้าบวกลบ
เก้าสองห้าบวกลบนะครับ
ไม่ใช่วันนี้นะครับไม่ถือว่าในการจบรอบนี้มีการลงไปถึงเก้าสองห้าบวกลบนะฮะ
อืมสำหรับแค่วันนี้เท่านั้นนะครับ
เก้าสองห้าเนี่ยเป็นของรอบนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งบริเวณนั้นน่าจะมีการ rebound ได้ดีๆนะครับ
อืม
ส่วนจบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้สำหรับวันนี้แนวรับก็คือเก้าสี่หนึ่งนะฮะ
ครับ
แนวรับใกล้สุดก็คือเก้าสี่แปดนะฮะสรุปเก้าสี่แปดเนี่ยมีโอกาสเห็นเก้าสี่หนึ่งนะ
รับ ครับ
แต่เป็น short ครับยังเป็นเด้ง short อยู่
ช่วงนี้ยังเป็น short อยู่นะครับ
ฝั่ง short ได้เปรียบอยู่นะครับยังไม่มีสัญญาณ long ใดๆเกิดขึ้น
อืม ลักษณะของในช่วงนี้ที่มีการแกว่งตัวลงมาด้านล่างมีโอกาสที่จะเห็นสัญญาณการกลับขึ้นไปสำหรับในเชิงเทคนิคบ้างไหมครับ
ขึ้นขึ้นไม่ได้นะฮะเพราะไม่มีเงินนะฮะแล้วก็ถ้าปัจจัยก็ราคาน้ำมันลงอีกนะฮะ
ครับ
ตอนนี้กลุ่มน้ำมันกำลังถูกถูกขายอยู่นะฮะ
ยังอยู่ ครับ
ส่วนกลุ่ม ธนาคารเนี่ยขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับได้ยังมากก็ rebound นะฮะ
ครับ
แต่จะถามถามว่าให้ตลาดลงไปแรงๆอ่ะก็คงไม่ได้ลงแรงเพราะว่าตลาดจะไม่พร้อมที่จะขึ้น
ครับ
คือถ้าตลาดยังไม่พร้อมขึ้นเนี่ยจะไม่ลงแรงนะครับจะเป็นซึมเด้งอยู่อย่างเงี้ย sideway อยู่นะครับ
อืม
แต่ถ้าตลาดจะขึ้นมาไหร่เนี่ยมันจะลงแรงนะฮะ
ครับ
แสดงว่าตลาดยังไม่มีความพร้อมของทั้งทางด้านปัจจัยและก็ทางด้านเงินทุนที่จะทำให้ขึ้นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดมันจะมันจะไม่ลงแรงนะมันจะค่อยๆลง
ครับ
rebound sideway เขาเรียกขายของอ่ะนะฮะ
ครับ
แต่พอเขาคิดว่าเมื่อไหร่แล้วตลาดจะขึ้นได้เมื่อนั้นนะฮะ
ครับ
ตลาดจะลงแรงนะครับ
อืม
แสดงว่าตลาดเนี่ยยังไงก็ต้องลงแรงนะฮะ
ครับ
สุดท้ายต้องลงแรงอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเดือน
ครับ
สิงหากันยาเลยก็ได้ไม่ใช่จะเติมนะฮะเพราะตรงนี้ผมยังไม่เห็นความพร้อมของตลาดที่จะขึ้นเลยนะฮะ
อืม ครับ
คือตลาดที่มัน sideway ลงมาแบบนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่พร้อมขึ้นนะครับมันจะไม่ลงแรงนะฮะ
ครับ
มันจะซึมลงนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บรรยากาศในช่วงนี้นะครับคุณนิพนธ์ยังมองว่ายังเป็นลักษณะของการ short อยู่นะครับ แล้วก็แนวรับในช่วงสั้นๆนี้ยังคงมองอยู่ที่ระดับ เก้าสี่แปด นะครับ แล้วก็แนวรับในรอบนี้ยังคงมอง เก้าสองห้า บวกลบอยู่ครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันบ้างครับ หลังจากที่แกว่งตัวลงมาค่อนข้างหนักนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา เมื่อวานเริ่มเห็นสัญญาณการ rebound กลับขึ้นมาได้ปิดตลาดไปกว่า สิบ จุด วันนี้เปิดตลาดมาในช่วงครึ่งภาคเช้าเริ่มเห็นการปรับตัวย่อลงมาอีกครั้งกำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้ได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกัน อยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับ ทางด้านของคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับ จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินครับ สวัสดีครับกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ดูจากมุมมองช่วงนี้
ครับ
<laughs> หลายคนเหนื่อยใจนะครับ แกว่งขึ้นแกว่งลงในช่วงนี้
ครับผม
ช่วงสั้นๆ ถ้าดูจากกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้คุณกรภัทรมองยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆตลาดก็มันไร้ปัจจัยหนุนใหม่ๆนะครับประเด็นที่เข้ามายังเป็นเรื่องตัวประเด็นหนี้กรีซนะครับที่เราซึมซับปัจจัยลบมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ยังคงไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับก็คงรอสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับที่เขาจะมีการพิจารณาเรื่องตัว
ครับ ครับ
proposal ใหม่ของตัวกรีซนะครับ
ครับ
ว่าจะมีการยื่นมาไหมนะครับแล้วก็ผู้นำยุโรปเองเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งกร้าวเหมือนกันนะครับกำหนด deadline ในวันอาทิตย์นี้นะครับว่า จะมีการหารือบทสรุปทุกอย่างนะครับให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ
ครับ
แม้ว่าจะมีมุมมองที่อยากจะให้กรีซอยู่ก็ตามแต่ว่าถ้ากรีซเนี่ยนะครับไม่มีการผ่อนปลนเลยหรือว่ามีการยื่นเงื่อนไขนะครับที่เป็นที่พอใจแก่เจ้าหนี้เนี่ยนะครับดีลก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องตามต่อไปนะครับในส่วนตัว sentiment ต่างประเทศตอนนี้ที่มากดดันคงเป็นเรื่องตัวตลาดหุ้นจีนนะครับ
อ๋อ ครับ
ที่มีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงหลังจาก ทางจีนเองนะครับมีการปรับขึ้น margin นะครับในตลาดฟิวเจอร์ ซี เอส ไอ ห้าร้อยนะครับก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับประสบปัญหานะครับเป็นภาพของการ
ครับ
panic sell ออกมานะครับแล้วก็มีการขึ้นฮอในส่วนตัวหุ้น mid small cap นะครับกว่า
อ๋อครับ
หนึ่งพันสามร้อย บริษัทนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องของการ ขายทำกำไรออกมาอย่างรุนแรงนะครับหรือว่าเป็นภาพของการ panic sell นั่นเองนะครับทีนี้ก็ทำให้ตัว sentiment เอเชียโดยรวมเป็นภาพการแกว่งตัวของเราในประเทศเนี่ย เรื่องหลักนะครับที่ผมมองก็คือเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับตลาดจะไปได้ดีหรือไม่ดีตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องเศรษฐกิจสำคัญมากนะครับก็ต้องรอความเชื่อมั่นของภาครัฐเลยนะครับว่าจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆออกมาไหมนะครับแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่อเนื่องหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถึงจะทำให้ตัวตลาดพลิกฟื้นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเป็นเฟสของการ sideway นะครับภาพตอนนี้เองเนี่ยนะครับ downside โดยรวมเรามองว่าก็น่าจะยังคง
ครับ
limit นะครับถ้าดูกรอบระหว่างวันเนี่ยแนวรับก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะย่อหลุดแล้วก็ต้านบนนะครับก็ดูที่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับตลาดยังเป็นภาพการแกว่งตัววันนี้ถ้าจะเห็นสัญญาณ
ครับ
reversal pattern ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องสามารถปิดเหนือนะครับ หนึ่งสี่แปดเจ็ด
ครับ
นะครับถึงจะเป็นระดับที่ค่อนข้างดีนะครับลุ้นเป็นภาพการฟื้นตัวต่อในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ ในแง่ของตัวกลยุทธ์การลงทุนตอนนี้ทำไงดีนะครับก็ต้องเลือกเป็นรายตัวไปนะครับ
ครับ
กลุ่มที่น่าสนใจตอนนี้คงเป็นตัว earning play นะครับ
ครับ
ตัวที่แนวโน้มกำไร quarter สองจะออกมาดีนะครับ
ครับ
ตัวหนึ่งที่เรามองเนี่ยคือตัว Plan B นะครับตัว Plan B นะครับในแง่ของตัว cycle เศรษฐกิจนะครับอาจจะค่อนข้างดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการบริโภคโดยรวมไม่ฟื้นนะครับแต่ว่า
อืม
สัญญาณตัวค่าโฆษณาของตัว Plan B เนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่ขยายตัวต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือตัว low base ในปีที่แล้วด้วยแล้วก็ตัว strategy ของเขาด้วยที่พยายามมุ่งเน้นในเรื่องตัวสื่อดิจิตอลมากขึ้นนะครับรวมถึงการหา
อืม
partner นะครับที่จะเพิ่มศักยภาพนะครับให้กับตัว Plan B ตอนนี้ Plan B พอร์ตรายได้เนี่ยนะครับขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้นะครับเรามองเป็น
ครับ
growth stock นะครับในช่วงสามปีข้างหน้าเนี่ยฐานกำไรจะเติบโตโดยเฉลี่ยประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีนี้เองเราวาง target price ไว้ที่ หกจุดเก้า บาทนะครับก็มี
ครับ
upside อย่างนี้ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราลุ้นเบรกผ่านที่แนวต้านเนี่ยนะครับบริเวณ
ครับ
หกจุดศูนย์ห้า นะครับผ่านได้เนี่ยนะครับเราพอคาดหวัง upside ได้นะครับที่ระดับประมาณ หกจุดสาม นะครับ gap นี้ก่อนนะครับส่วนตัวแนวรับนะครับสำหรับคนเล่นรอบก็คือ
ครับ
ห้าจุดแปด นั่นเองนะครับตัวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตัว
อืม
ที วี Thunder นะครับ
ครับ ทีวีที
ตัว ที วี Thunder เป็นตัวที่เติบโตล้อไปกับอุตสาหกรรมดิจิทัลทีวีนะครับเราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของช่องเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่สัญญาณของเรตติ้งเนี่ยส่วนใหญ่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่ารายได้ค่าโฆษณาไม่เข้ามาเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ
นะครับ ครับ อืม ครับ
ตัวผู้ประกอบการคอนเทนต์นะครับเดิมเนี่ยผันไปเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของช่องมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว
อ๋อครับ
ที วี Thunder เนี่ยทำให้นะครับตัวเขาเองเนี่ยคู่แข่งน้อยรายลงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตกับ
อืม
business นี้ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะประกอบกับตัว strategy ของเขาก็เน้นในเรื่องของตัวการซื้อรายการนะครับที่
ครับ
success จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ตัวรายได้โฆษณาเข้ามาต่อเนื่องครับฐานกำไรกำลังเป็นภาพการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ที วี Thunder ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนสามารถซื้อได้นะครับเราวาง target price ของตัว ที วี Thunder นะครับไว้ที่ระดับสามบาทสิบตังค์นะครับ แล้วก็อาจจะมี upside risk นะครับจากที่เราคาดหมายไว้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดแนวโน้ม outlook ของ earning เนี่ยออกมาดีที่เราคาดหมายไว้นะครับกำไรกำลังเป็นอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับ
ครับ
ตัว ที วี Thunder เองเนี่ยนะครับก็ดูระยะสั้นนะครับแนวต้านที่ สามบาทก่อนนะครับเบรกได้ก็อยู่ที่สามบาทสิบตังค์นะครับแนวรับอยู่ที่ สองจุดแปดนะครับผม
ดูจากครับ
ตัว อื่นๆก็ อาจจะมีตัวคาราบาวแดงนะครับที่กำไรค่อนข้างดีนะครับ
ครับ ซี บีจี ครับ
ตัวสปานะครับรวมถึงตัว
ครับ
เอ จี อี นะครับซึ่งหุ้นส่วนใหญ่ที่เราแนะนำตอนนี้เนี่ยเรามองเดือนกรกฎาคมนะครับหุ้น Mid Small Cap
อืม
จะเป็นกลุ่มที่เอ่อ outperform กว่าตัว Big Cap นะครับซึ่งมีครับผม
Mid Small Cap ครับ
ตัว Big Cap เนี่ยปัจจัยลบมันมันเยอะนะครับเรื่องตัวราคาน้ำมันเนี่ย upside โดยรวมอาจจะค่อนข้างจำกัดตอนนี้นะครับตัวแบงก์เองก็มีประเด็นเรื่องตัวหนี้
ครับ
เอ็น พี แอล นะครับก็ทำให้ตัวหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะการซื้อลงทุนมากกว่า
อืม อืม
ในวันที่ valuation ถูกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Big Cap ตัวที่จะ lead ตลาดมันจะมีแค่ sector ไอ ซี ที ที่แนวโน้มกำไรอาจจะค่อนข้างดีแล้วก็มีปันผลระหว่างกาลนะครับเพราะฉะนั้นตัว
อ๋อครับ ครับ
Advanced InTouch จะเป็นกลุ่มนำตลาดนะครับในตอนนี้นะครับผม
แต่ว่าจังหวะของการปรับตัวลดลงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์หรือแม้แต่กลุ่มพลังงาน เราใช้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมในระยะยาวได้ไหมครับ
เอ่อต้องดูเป็นเป็นรายตัวไปนะครับกลุ่มแบงก์เองเนี่ยนะครับสัญญาณตัว
ครับ
เอ็น พี แอล เนี่ยที่เร่งตัวขึ้นเนี่ย จริงเราไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับในแง่ของตัว
ครับ
ประมาณการของ analyst ในตลาดนะครับเพียงแต่ว่านะครับภาพที่ตลาดตอบรับเนี่ยค่อนข้าง panic กว่าที่เราคิดไว้เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์จริงๆเราสามารถเลือกซื้อได้ก็คือตัว K-Bank กับ เอส ซี บี นะครับรวมถึงตัวแบงก์กรุงเทพตอนนี้
ครับ
valuation ลงมา book value อยู่ที่ประมาณลบหนึ่ง เอส ดี แล้วนะครับ
ครับ
เป็นระดับที่ถือว่าถูกมากๆนะครับในช่วง สิบถึงสิบเอ็ด ปีเพียงแต่ว่าการซื้อตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่สบายใจนะครับก็อาจจะรองบ quarter สองออกก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ก็ประมาณสักสัปดาห์หน้างบก็ทยอยออกมานะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่าราคาหุ้นถือว่าตอบรับไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับคนที่ซื้อลงทุนระดับ
ครับ ครับ
สามถึงหก เดือนก็ซื้อได้นะครับในส่วนตัวกลุ่มน้ำมันเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามอง quarter สามนะครับ upside ของตัวราคาน้ำมันอาจจะไม่เยอะหนึ่งก็คือเทรนด์ดอลลาร์เนี่ยมันจะกลับมาแข็งค่าขึ้น
ครับ
นะครับจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นของตัวอเมริกานะครับโนมูระมองดอกเบี้ยขึ้นปลาย quarter สามนะครับเพราะฉะนั้น dollar index เนี่ยน่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับระดับประมาณ
อืม
เก้าสิบเก้าจุดแปด ใน quarter สามเนี่ยเป็นระดับที่เราคิดว่ามีโอกาสขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
upside น้ำมันเองนะครับถ้าเราดูเบรนท์เนี่ยผมคิดว่า upside จำกัดที่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ เหรียญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวหุ้นน้ำมันโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นภาพของการ sideway นะครับแล้วก็ลุ้นแบบ
ครับ
buy on dip นะครับลงมาแล้วก็ ดีด rebound ขายมากกว่านะครับ
ครับ ตัวหลักๆใหญ่ก็ยังเป็นปตทอยู่ถูกไหมครับ
จริงๆถ้าในแง่ earning ดีเนี่ยต้องเป็นตัวปตท จี ซี นะครับเป็นตัวที่แนวโน้มกำไรจะออกมาดีนะครับรวมถึงตัวไทยออยล์
อ๋อพี ทีจีซีนะครับ อืม
ที่มีสัญญาณเชิงบวกในเรื่องตัว earning นะครับแต่ว่าตัวปตทเองเนี่ยในแง่ตัว
ครับ
Big Cap เองก็เป็นลักษณะการ relate trade นะครับย่อมาก็ซื้อจริงๆดูแนวรับบริเวณสองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบเออขออภัยนะครับสามร้อยสี่สิบสองกับสามร้อยสี่สิบนะครับเป็นจุดในการตั้งรับดีด
ครับ
rebound ก็ดูสามร้อยห้าสิบนะครับกับสามร้อยหกสิบเป็นเป้าในการเล่นเก็งกำไรไปนะครับผม
ในลักษณะช่วงสั้นนี้มี sector ไหนที่ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนไหมครับคุณกรภัทรฮะ
sector ที่ต้องหลีกเลี่ยงตอนนี้เนี่ยนะครับก็คงเป็นตัวท่าอากาศยานเออไม่ใช่ครับเป็นตัวสายการบินนะครับ
อืม
ที่ยังคงมีปัจจัยลบในเรื่องของตัว ไอ เค โอ อยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวสายการบินก็ยังคงมีความเสี่ยงเรื่องตัวนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
อืม
อาจจะ drop ลงไปก็ได้นะครับในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจจีนเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวแล้วก็ตัว
ครับ
wealth ของเขาลดลงนะครับหลังจากตัวตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยเริ่มมีภาพของการปรับฐานลงมานะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยเนี่ยตอนนี้เราพึ่งพาจีนเยอะนะครับในสถานการณ์ที่รัสเซียเนี่ยนะครับ
ครับ
drop ลงไป
ครับ
นะครับยันโดยรวมแล้วผมมองว่า airline นะครับจะเป็นตัวที่เราหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับส่วนตัวหุ้นการท่องเที่ยวพวกโรงแรมพวกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะการย่อซื้อได้นะครับเพราะในแง่ตัวผลกระทบโดยรวมเนี่ยอาจจะจำกัดกว่าครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ลักษณะเดียวกันอย่างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างช่วงนี้ยังไม่มีทางด้านข่าวของนโยบายที่จะออกมาพูดถึงในเรื่องของการลงทุนอย่างชัดเจน อัน อันนี้ยังคงต้องรอดูก่อนไหมฮะ
จริงๆแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยควรจะเร่งตัวขึ้นในช่วง
ครับ
คิว สาม ถึง คิว สี่ นี่แหละนะครับตัวที่เราคาดว่าอาจจะเห็นการ
ครับ
bidding ได้นะครับในช่วง quarter สามนะครับก็จะเป็นเรื่องตัว รถไฟรางคู่นะครับเส้นที่ทำร่วมกับจีนเนี่ยนะครับอาจจะเห็น
อืม
process ในการก่อสร้างประมาณสักเดือนตุลาคม
ครับ
น่าจะมีการ bidding ได้นะครับในช่วงประมาณสัก ปลายปลาย quarter สามนะครับเพราะฉะนั้นพวก ซี เค นะครับ
ครับ
ตัว STEC ไอ ที ดี เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ เล่นรอบได้นะครับถ้าซื้อในเชิงพื้นฐานก็ต้องเน้นตัว
ครับ
ซี เค ก่อนนะครับเพราะ
อืม
ซี เค เนี่ยระวาง target price ไว้ที่สามสิบสี่บาทนะครับตรงนี้ก็ยังมี
ครับ
upside อยู่ค่อนข้างเยอะ ในส่วนตัว STEC เองนะครับก็สามารถซื้อลงทุนได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เรามองตัว target price ของตัว STEC ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ
ถ้าดูในลักษณะของเชิงเทคนิคนี่ยังถือว่าน่าสนใจไหมครับสำหรับกลุ่มนี้
จริงสัญญาณระยะสั้นเนี่ยเป็นภาพการ พักฐานลงมานะครับแนวรับของตัว
ครับ
STEC นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็แนวรับใหญ่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ
ครับ
คือที่ย่อลงมาเป็นจุดในการซื้อที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันครับ
ในขณะถ้าเป็นกลุ่ม Mid Small Cap ที่เมื่อกี้
ครับ
พูดถึงไปในช่วงนี้ยังถือว่ามีความน่าสนใจมากกว่า Big Cap อยู่ไหมฮะ
น่าสนใจมากกว่านะครับเพราะหลายๆตัวเนี่ยมีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับ เชิงบวกหนุนอย่างที่เราไล่เรียงไปตัว Plan B ตัว
ครับ
ที วี Tender นะครับ อย่างเช่นตัว เอ จี เองเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะกำไร
ครับ
quarter สองเนี่ยอาจจะเป็นภาพของการ turnaround ขึ้นมาได้ได้เหมือนกันนะครับดูจากตัวสัญญาณตัวราคาถ่านหิน
ครับ อืม
ที่พ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวบริษัทเองเป็นแง่ของตัว Trading Company นะครับซื้อตัวถ่านหินมาแล้วก็ขายไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวมี
ครับ
gap ที่จะได้กำไรนะครับพลิกฟื้นขึ้นมา ในส่วนตัวคาราบาวแดงเองเนี่ยนะครับจากที่เราประเมินในเรื่องตัว
ครับ
earning เองก็ค่อนข้างเชิงบวกนะครับแนวโน้มกำไร quarter สองเป็น seasonal ของเขานะครับ
ครับ
งั้นราคาหุ้นย่อเนี่ยเป็นจุดในการซื้อหุ้นในลักษณะของการ เล่นเกี่ยวกับประเด็นของ earning นะครับก็เลยมองว่าหุ้นตัว
ครับ
Mid Small Cap อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับอาจจะเป็นภาพของการ บวกสวนตลาดได้นะครับเพียงแต่ตัว
ครับ
Big Cap เนี่ยนะครับตัวที่จะนำดัชนีจริงๆมันจำกัด ก็เป็นตัว ไอ ซี ที ที่ดูแล้วน่าจะสบายใจกว่าหน่อยตัวอื่นต้องรอประเด็นหนุนเข้ามานะครับหลักๆก็คือ
ครับ
upside ตลาดเนี่ยครึ่งหลังปีนี้ พึ่งพารัฐบาลเยอะนะครับถ้ารัฐบาลฟื้นความเชื่อมั่นมีการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็น upside ด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าไม่เกิดเนี่ยตลาดจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
sideway นะครับรอประเด็นไปครับผม
อืม ครับ และในช่วงระยะนี้ถ้าหากว่ามีการปรับพอร์ตไปแล้วสำหรับนักลงทุนก่อนหน้านี้ จังหวะนี้ถือว่ายังคงต้องรอดูก่อนไหมฮะสำหรับความชัดเจนในประเด็นต่างๆฮะ
จริงๆผมว่าเป็นลักษณะของการตั้งรับ
อืม
ได้นะครับซื้อเป็นเป็นรายกลุ่มไปนะครับ
ครับ
กลุ่มที่น่าสนใจนะครับถ้าเป็นลักษณะการซื้อลงทุนก็จะมีรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
อยากให้ดูตัว ซี เค นะครับ
อืม
ตัว Mid Small Cap ก็อาจจะเป็นตัวนวรัตน์นะครับเป็นตัวที่สามารถซื้อได้
ครับ
แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยถ้าดูพวก Energy นะครับก็จะเป็นตัว ไอ อาร์ พี ซี
ครับ
นะครับเป็นตัวที่มี Story เด่นอยู่นะครับสำหรับการ คาดหวังในเรื่องตัว Project Phoenix นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นหุ้นลักษณะการ call port อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัวปูนใหญ่นะครับ เอส ซี ซี เพราะว่า แนวโน้มกำไรเนี่ยนะครับน่าจะโดดเด่นต่อเนื่องแล้วก็มีปันผลที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงตัว อีกตัวหนึ่งที่เรามองคือตัวท่าอากาศยาน เอ โอทีนั่นเองนะครับผม
ครับ ช่วงสั้นกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้าง ย้ำอีกสักเล็กน้อยครับคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆก็ใช้เป็นจังหวะในการย่อซื้อนะครับตลาดลงมาโซนนี้เนี่ยถ้าเราดูในเชิงพื้นฐานนะครับถ้าเราดู พี อี มันอาจจะสูงแหละนะครับ
อืม
แต่ในสถานการณ์ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะครับวิธีดู
ครับ
valuation เนี่ยควรจะดูตัว equity risk premium นะครับก็คือผลตอบแทนของตัวตลาดหุ้นเทียบกับพันธบัตรเป็นยังไงนะครับตอนนี้
อืม
equity risk premium อยู่ระดับค่อนข้างสูงนะครับประมาณ
ครับ
สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เลเวลนี้เนี่ยนะครับตลาดเคยลงมาแค่ประมาณสัก แปดรอบ
ครับ
นะครับในรอบ สิบสาม สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ลงมาโซนนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพของการเจอ bottom แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นไปถึง หก รอบนะครับ
ครับ
มีแค่ สอง รอบนะครับที่ตลาดต้องปรับฐานไปที่ค่าเฉลี่ยของตัว Equity Risk Premium คือ ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ภายในประเทศนะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือปัญหาการเมืองปลายปี
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่ นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยตลาดลงลึก ถ้าถามว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ารอบนี้เนี่ยนะครับมีปัจจัยลบแรงๆจริงๆนะครับถ้าตลาดจะลงไปที่ค่าเฉลี่ยของ
ครับ
Equity Risk Premium ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เซ็ตจะมีแนวรับเท่าไหร่
อืม
มัน imply เป็นดัชนีได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุด
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นผมให้น้ำหนักในการเกิด
นี่คือนี่คือลึกสุดๆแล้ว
ลึกสุดๆผมให้น้ำหนักในการเกิดแค่ประมาณถ้าเกิดนะครับเกิดแค่ประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วการเกิดเคสนั้นผมคิดว่าจะเป็นการแบบ
อ๋อครับ
panic sell ลงไปแล้วก็
อืม
ดีดขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเห็นตรงนั้นเนี่ยให้ใช้เป็นจังหวะในการซื้อ
ขึ้นดีขึ้นมา ครับ
ซื้อลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น base ตรงนี้เนี่ยคิดว่าตลาด downside ก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์
ครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ได้ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางด้านของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินมากครับ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อครับ